กลับเข้าสู่ช่วงเรื่องเล่านะฮะ วันนี้มาในบรรยากาศแบบครอบครัวอีกครั้งละกัน ทุกครั้ง ที่เป็นเรื่องราวที่นอกจากความรักชายหญิงความรักของหนุ่มสาวเนี่ย ก็เลี่ยงไม่ได้ว่าความรักในครอบครัวเป็นความรักที่ประทับใจที่สุด นะครับ เรื่องเล่าวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า แค่อยากให้แม่เข้าใจ อ่ะเดี๋ยวมาฟังกันเลยดีกว่า แม่คะหนูสอบได้ที่หนึ่งค่ะ เด็กสาวตัวเล็กวิ่งเข้ามาบอกกับแม่ด้วยเสียงที่ด้วยเสียงและหน้าที่ยิ้มแย้ม เก่งมากเลยจ้ะน้ำนี่ทำอะไรก็ดีไปหมดเลยนะสมเป็นลูกของพ่อกับแม่เลย หญิงผู้มีอายุผู้เป็นแม่ลูบหัวลูบหัวลูกอย่างอ่อนโยน งั้นวันนี้เราก็มีข่าวดีสองเรื่องเลยสินะอย่างนี้ต้องฉลอง เสียงของชายหนุ่ม เสียงของชายหนุ่มคนหนึ่งดังขึ้นหลังจากประตูด้านใน น้ำหันไปมองอย่างสงสัย อะไรคะพ่อ น้ำเดินเข้าไปหาชายผู้เป็นพ่อ หนูกำลังจะมีน้องไง น้ำได้ฟังข่าวดีแล้วก็ยังตื่นเต้นและวิ่งกลับไปหาแม่กระโดดโลดเต้นอย่างมีความสุข ผ่านไปสิบปี ขณะนี้น้ำอยู่ม หกแล้วส่วนนัดน้องชายอยู่ม สอง พ่อของน้ำและนัดได้จากไปแล้วด้วยอุบัติเหตุทำให้ คุณแม่เนี่ยต้องรับดูแลทั้งสองด้วยความยากลำบาก แต่ทั้งสองก็ยังภูมิใจแม่ก็ยังทำให้แม่ภูมิใจในด้านการเรียนและวันนี้เป็นวันประกาศผลสอบของทั้งสอง เป็นไงบ้างจ๊ะ แม่ถามเมื่อทั้งสองกลับมาถึงบ้าน ผมได้ สี่จุดศูนย์ ครับนัดบอกด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้ม แม่ก็ยิ้มแล้วก็หันไปทางน้ำ ซึ่งทำซึ่งน้ำทำท่าทางไม่อยากจะพูดสักเท่าไหร่ เท่าไหร่จ๊ะแม่ย้ำถามอีกครั้งหนึ่ง สามจุดสี่เก้า ค่ะ น้ำก้มหน้าไม่กล้ามองหน้าแม่ เรียนยังไงเนี่ยน้ำเกรดถึงลดลงอย่างนี้ ลูกทำให้แม่ผิดหวังมากเลยนะรู้หรือเปล่า วันๆมัวแต่เล่นไม่ยอมดูหนังสือเป็นยังไงล่ะ ดูอย่างน้องมั่งสิไม่เคยทำให้แม่ผิดหวังเลยสักครั้งเดียวลูกนี่แย่จริงๆเลยกลับบ้านไปเข้าห้องไปเลยนะเย็นนี้ไม่ต้องกินข้าวเย็น น้ำเสียงที่ออกมาด้วยอารมณ์โกรธของแม่ ทำให้น้ำถึงกับน้ำตาซึม นัดก็ยังมองพี่สาวด้วยสายตาที่เยาะเย้ย เมื่อกลับมาถึงบ้าน น้ำก็เข้าห้องตามที่แม่บอก นั่งร้องไห้อยู่คนเดียวในห้องที่มืดมิดจนกระทั่งหลับไป วันหนึ่งทางโรงเรียนก็ได้ส่งใบเลือกคณะเรียนมหาวิทยาลัยมาให้ น้ำ ลูกต้องเรียนแพทย์รู้ไหม จะได้มาช่วยเหลือแม่ได้ น้ำฟังด้วยสีหน้ากุ้มๆแต่หนูคิดว่าหนูเรียนไม่ไหวค่ะแม่และหนูก็ไม่ชอบด้วย น้ำพูดด้วยเสียงออกมาที่น้ำเสียงที่ค่อนข้างที่จะอ่อยฮะ อะไรกันจะทำให้แม่ดีใจสักอย่างไม่ได้เลยหรือไง ตอนมอต้น ก็เมื่อฉันบอกให้เรียนสายวิทย์ก็ยังจะเถียงว่าอยากเรียนอยากจะเรียนสายศิลป์ ทีนี้จะมาเถียงอีกหรือไง แม่ตวาดออกมาด้วยน้ำเสียงที่ไม่พอใจ แต่หนูก็เรียนสายวิทย์อย่างที่แม่ต้องการนี่คะ น้ำพูดออกมาด้วย ท่าทางน้อยใจ ไม่ต้องเถียงเลยแม่เป็นคนจ่ายเงินให้เรียน ถ้าไม่เลือกเรียนตามที่แกอ่าถ้าไม่เลิกเรียน ตามที่บอกแกก็ไม่ต้องเรียน แม่พูดจบ ก็เดินออกไปจากห้องของน้ำ น้ำก็ได้แต่นั่งนิ่ง ไม่รู้ว่าควรจะทำอะไร ไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรบ้างในบ่ายวันนั้น ในตอนเย็นทั้งสามกำลังรับประทานอาหารเย็นร่วมกัน แม่ครับผมอยากได้คอมเครื่องใหม่ นัดบอกออกมาระหว่างที่ทานอาหารอยู่ ได้สิจ้าลูก คนที่เรียนดีทำให้แม่ภูมิใจไม่ได้มาทำให้แม่ผิดหวังอยากได้อะไรแม่ก็ให้ได้ แม่พูดขึ้นพร้อมเปยตามองหน้าลูกสาวด้วยความขุ่นเคือง น้ำก็ได้แต่นั่งทานอย่างเงียบๆด้วยความรู้สึกที่อึดอัดอย่างบอกไม่ถูก เมื่อกลับเข้ามาในห้องน้ำ ก็นั่งเล่นเน็ตเพื่อหวังจะคลายเครียดบ้าง นัดก็เข้ามาในห้อง เข้ามาทำไม น้ำถาม ขอยืมนาฬิกาปลุกหน่อยสิ น้ำก็หยิบให้น้องชาย นัดเมื่อได้ของก็กำลังจะเดินออกจากห้องพอดีสายตา หันไปเห็นกองผ้าที่อยู่บนเตียงพี่สาว ได้ของก็ออกไปสิ น้ำบอกไม่เห็นว่าน้องชายยังไม่ออก อะไรอ่ะพี่ น้ำหันมาดูสิ่งที่นัดถาม อ๋อ ผ้าห่มน่ะ พี่จะถักให้แม่ในวันเกิดปีนี้ ตัวนี้พี่ถักมาตั้งแต่ม สี่นะ น้ำเอ่ยอย่างอารมณ์ดีเมื่อนึกถึงวันที่กำลังจะมาถึง เฮ้อ ลำบากจะตายทำไมไม่ซื้อแบบสำเร็จรูปนั่งถักอยู่ได้ นัดบอกอย่างทำท่าทางไม่ใส่ใจนัด นายไม่รู้อะไรหรอกว่าการที่มอบของขวัญให้ใครสักคนหนึ่งด้วยฝีมือที่ทำเองมาเนี่ย มันรู้สึกยังไง ไปไปออกไปได้แล้ว น้ำดันตัวนัดออกจากห้องแล้วก็ปิดประตู หลังจากนั้น ก็หันมามองผ้าห่มที่ถักเกือบเสร็จ ด้วยรอยยิ้มที่บ่งบอกถึงความรัก แล้วก็หันไปเล่นคอมต่ออย่างมีความสุข อยู่มาวันหนึ่งขณะที่น้ำกำลังถักผ้าห่มที่กำลังจะมอบให้ผู้เป็นแม่ ในอีกไม่กี่วันอยู่ในห้อง ประตูก็ถูกเปิดออกอย่างแรง แม่ก้าวเท้ามาด้วยสีหน้าที่บ่งบอกว่าอารมณ์แย่อย่างที่สุด นี่มันอะไรกัน กระดาษบางๆลอยมากระทบหน้าน้ำเต็มๆอะไรคะ น้ำถามยังตกใจ ดูเอาสิผลงานตัวเองนี่ไม่ได้คิดถึงเงินแม่เลย แม่พูดด้วยน้ำเสียงโมโหสุดๆนะ น้ำก็หยิบขึ้น มาดูพบว่า เป็นรายจ่ายค่าโทรศัพท์มือถือของแม่ ซึ่งแพงมากเกือบหมื่น โหทำไมแพงอย่างนี้น้ำอุทานออกมา ยังจะมาถามอีก น้ำพอรู้ว่าแม่มาเรื่องอะไร ก็เลยตอบไปว่า ไม่ใช่หนู น้ำพยายามที่จะเถียง ก็เดือนนี้เอามือถือของแม่ไปใช้ทั้งเดือนแล้วยังจะมาว่าแล้วจะยังมาว่าไม่ใช่อีกเหรอ น้ำพยายามส่ายหัวบอก แต่นัดก็ขอยืมไปตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนี่คะ น้ำพยายามที่จะบอกความจริงกับแม่แต่ตอนนั้นไม่มีอะไรที่จะหยุดยั้งความโกรธได้อีกแล้ว นี่อะไรยังจะมาโทษน้องอีกเหรอทำไมเป็นคนแบบนี้ พูดจบ มือก็ตวัดออกอย่างรวดเร็ว น้ำจับแก้มตัวเองที่แดงขึ้น แต่หนูเปล่านี่คะ น้ำตาเริ่มรินไหลออกมาไม่ใช่เพราะความเจ็บปวด แต่เป็นความเจ็บใจมากกว่า เพราะแม่ไม่เคยตบหน้าน้ำอย่างนี้มาก่อน ไม่ต้องมาเถียงเลยแกมันทำตัวเลว ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ทำไม่ดีไปหมดแล้วยังมาโยนความผิดให้น้องอีก วันๆมัวแต่ทำอะไรเนี่ย งานเนี่ยทำไปทำไม แม่กระชากผ้าห่มออกจากมือน้ำแล้วฉีกทิ้งอย่างไม่ใยดี จากนั้นก็ปาใส่หน้าน้ำแล้วเดินออกไปด้วยความโมโห น้ำร้องไห้ อย่างไม่หยุดถึงอยากจะหยุดน้ำตาก็ไม่ยอมหยุดไหลอีก ในวันรุ่งขึ้น น้ำและนัดได้มานั่งรอทานอาหารที่โต๊ะ แม่ก็เดินเข้ามา นัดกินไปก่อนเถอะลูกแม่ทานไม่ลง แม่ทำท่าทางจะเดินออกไป น้ำลุกขึ้นยืนพร้อมกับพูดขึ้นว่า ไม่ต้องหรอกค่ะแม่เดี๋ยวหนูไปเอง น้ำรู้ตัวดีว่าตนเข้าหน้าแม่ไม่ติดเพราะเรื่องค่าโทรศัพท์ จึงเดินออกจากบ้านไปด้วยหัวใจที่เก็บความทุกข์มากมายเอาไว้ มีอะไรกันครับ นัดถามขึ้นมาอย่างสงสัยเพราะไม่รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้น ไม่มีอะไรหรอกลูกก็แค่คนที่ไม่รู้จักกตัญญู ทั้งที่รู้ว่าเราไม่ค่อยรวยแต่ยังใช้เงินเกินตัว แถมยังมาโทษน้องตัวเองได้อีกลงคอแม่พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่โมโห พี่น้ำก็ทำอะไร อ่าพี่น้ำก็ทำอะไรผมเหรอครับนัดถามอย่างโกรธๆนะฮะ เมื่อรู้ว่ามีการว่ากล่าวถึงตนด้วย ก็เขาโทษว่าลูกเป็นคนใช้โทรศัพท์ของเดือนที่แล้ว แม่บอกกับลูกชาย อ๋อ ครับเดือนที่แล้วผมไปขอมือถือจากแม่เอ่อมือถือแม่ จากพี่เขามาใช้เองทำไมเหรอครับมันแพงมากเหรอ น้าถามออกมาอย่างซื่อๆครับ ทันทีที่ได้ยินแม่ก็ชะงักเมื่อรู้ว่า อะไรเป็นอะไร ทันใดนั้นเองเสียงเพลงก็ดังขึ้น ทั้งสองหันไปมองลูกน้ำตอนสมัยเป็นเด็ก ล่วงตกลงมาแตก เสียงกิ่งหน้าบ้านดังขึ้นนะฮะ นัดวิ่งออกไปดูแล้วรีบวิ่งเข้ามาด้วยความตกใจ แม่ครับตำรวจมาครับ ทั้งสองวิ่งออกไปพบตำรวจพร้อมกันมีอะไรเหรอคะ แม่ถามด้วยน้ำเสียงกังวลเพราะรู้สึกไม่สบายใจ คุณเป็นญาติกับนางสาวน้ำทิพย์หรือเปล่าครับ หัวใจของหญิงสาวก็ตกขึ้นมา ค่ะดิฉันเป็นแม่ของเขา น้ำเสียงที่บ่งบอกถึงอารมณ์ที่ไม่ปกติ ผมคงต้องแสดงความเสียใจด้วยนะครับ คือลูกของคุณถูกรถชน เสียชีวิตเมื่อกี้นี้ครับตอนนี้ศพอยู่ที่โรงพยาบาล ผมขอตัวก่อนนะครับตำรวจเดินจากไป ไม่จริงนัด แม่หูฝาดไปใช่ไหมลูกแม่หูฝาดไปใช่ไหม เสียงที่สั่นดังขึ้นพร้อมกับเขย่าตัวลูกชายที่ยืนนิ่ง ไม่ครับ หูแม่ไม่ได้ฝาดไปหรอกครับ นัดบอกกับแม่ด้วยความรู้สึกที่ไม่แตกต่างจากแม่เลย ที่โรงพยาบาล แม่กอดศพของน้ำพร้อมกับร้องไห้ทั้งน้ำตา ร้องจนมันไม่มีเหลือออกมาอีก ถ้าหลั่งเลือดได้ต่อออกมามันก็คงเป็นเลือดที่ออกมาแทนน้ำตานะตอนนี้ น้ำ แม่ขอโทษ แม่รู้ว่าแม่ผิดที่ไม่ฟังหนูน้ำตื่นขึ้นมาสิลูก ลูกอยากเรียนอะไร ก็เรียนไปแม่ไม่ว่าหรอกลูกอยากได้อะไรแม่จะหามาให้ขอเพียงแค่ลูกตื่นมาเถอะน้ำฟื้นขึ้นมาสิลูกน้ำลูกแม่ ร่างที่นอนไร้วิญญาณถูกเขย่าจนบุรุษพยาบาลต้อง มาจับตัว คุณแม่ออก นัทก็ได้แต่นั่งเศร้าพูดอะไรไม่ออกอยู่ข้างนอก หลังจากเสร็จงานศพ แม่ได้แต่นั่งเหม่อคิดถึงลูกสาว อยู่ในห้องของน้ำ นัทก็เดินเข้ามาหา แม่ครับทานข้าวเถอะครับ แม่ไม่ได้ทานอ่ะแม่ไม่ได้ทานอะไรมาหลายวันแล้วนะครับนัทเดินเข้ามานั่งข้างๆ แต่แม่ก็ยังคงนั่งเฉย นัทก็เงยหน้าขึ้นไปดูบนตู้หนังสือของน้ำ เห็นสมุดเล่มหนึ่งที่แตกต่างจากเล่มอื่น จึงลุกขึ้นหยิบดูพบว่าเป็นไดอารี่ของพี่สาวตน นัทจึงยื่นให้แม่ แม่จึงเปิดอ่านอย่างเศร้าใจ ใจความในใจความในไดอารี่ครับเขียนว่า พ่อคะแม่คะ วันนี้ดูดีใจจังเลยที่จะได้มีน้องกับเขาแล้ว วันนี้พ่อกับแม่ชมหนูอีกแล้วเย่ น้องเกิดแล้วหนูดีใจจังที่แม่ยอมให้หนูตั้งชื่อน้องว่านัท วันนี้น้องนัททำข้าวหกแม่เลยดุหนูแต่หนูก็รักแม่นะคะ พ่อเสียแล้วเพราะอุบัติเหตุ ทำไมหนูถึงรู้สึกหดหู่อย่างนี้คะ แต่คงจะสู้แม่ไม่ได้หรอก หนูรู้ว่าแม่เสียใจกว่าหนูมากมาย หนูสงสารแม่จังเลยค่ะ วันนี้หนูได้ทำให้แม่ยิ้มได้หลังจากที่พ่อเสียไป หนูมีความสุขนะที่ได้เห็นรอยยิ้มของแม่ วันนี้ขึ้นมอต้นวันแรกสนุกจังเลย หนูหวังว่าหนูจะเรียนให้แม่ภูมิใจได้นะคะ แม่คะ หนูรู้ว่าหนูผิด ที่เรียนตกแต่หนูก็พยายามแล้วนะคะ หนูขอโทษค่ะที่หนนี้ทำให้แม่ผิดหวัง แม่จะว่าหนูยังไงแต่หนูก็ยังรักแม่นะคะ ใกล้ถึงวันเกิดแล้ว ใกล้ถึงวันเกิดแม่แล้ว หนูจะมอบผ้าห่มเป็นของขวัญให้แม่นะคะ หนูถักเองเลยตั้งแต่ม สี่ ปีนี้ก็จะเสร็จแล้วล่ะ หนูจะมอบให้แม่แล้ว แม่คะ หนูไม่เข้าใจเลย ว่าทำไมแม่ถึงไม่ยอมฟังหนูบ้าง หนูหวังว่าเราคงจะได้คืนดีกันนะคะหนูรักแม่ค่ะ หยาดน้ำตาหยดลงบนกระดาษหน้าสุดท้ายที่เขียนด้วยลายมือที่สวยงาม นัทสงสารแม่มาก จึงเข้ากอดแม่ด้วยความรัก แต่แล้วสายตาก็หันไปเห็นผ้าห่มที่ถูกฉีกขาดอยู่กองข้างเตียง เอ็นี่มันของขวัญที่พี่ถักให้แม่นี่ครับ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะ เห็นพี่บอกว่าถักตั้งแต่ม สี่ นัทหยิบขึ้นมา แม่ก็หันไปมองแล้วก็นึกถึงวันที่ตนเข้ามาต่อสักขึ้นมาต่อว่าลูกสาว แล้วฉีกผ้าชิ้นนี้ด้วยความโมโห จึงดึงผ้าออกจากมือนัท แล้วซบหน้าลงกับผ้าผืนนั้น แม่ขอโทษน้ำ เสียงสะอึกสะอื้นดังขึ้นอีกครั้งพร้อมถ้อยคำที่พร่ำบอกอย่างเบาๆ